สวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้องทุกคนทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Ladda นะคะ วันนี้บรรยากาศสวยงามจริงๆค่ะ มาเที่ยวสวนที่บ้านเพื่อนนะคะ ก็รู้สึกไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้เอาภาพหน้าตาสวยๆมาให้ชมนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าอะไรสู่ฟังเล็กน้อย บางครั้งมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าบั่นทอนจิตใจนะคะ เพราะว่าการอยู่บนโลกโซเชียลนี้ มันก็มีดีหลายอย่างเนาะ พี่ Ladda จะประทับใจมากๆก็คือ การเป็นมิตรที่ดี น้ำจิตน้ำใจจากเพื่อนมิตรไมตรีชาว YouTube นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เจอหน้าค่าตากัน แต่ก็มีความรู้สึกว่าผูกพันน่ารักทุกคนนะคะ คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์มันเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปเสมอค่ะ เคยรู้สึกไหมคะ เคยรู้สึกว่าเราทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อใครบางคน ผลสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่รักตัวเอง แล้วก็ไม่แคร์คนอื่น คนรอบข้าง ที่เราพยายามที่จะช่วย 100% แล้วในความพยายามของเรานั้น ก็มาถูกบั่นทอนด้วยการที่ว่ามันไม่มีความหมายอะไรเลยสำหรับเขา มันทำให้เรารู้สึกว่า เอาเราพูดกันตรงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเห็นคนที่เรารักแล้วเนี่ยมีความทุกข์ เราก็อยากจะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ แต่สุดท้ายแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการความช่วยเหลืออะไรจากเรา ได้แต่บอกตัวเองว่านะคะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดเนาะ ก็ต้องทำใจในบนโลกใบนี้นะคะ เราก็รู้กันอยู่แล้วไม่มีอะไรที่แน่นอน บางครั้งหรือทุกๆครั้งเวลาเปลี่ยน คนก็เปลี่ยนไปกับกาลเวลา บางครั้งความช่วยเหลือของเรา มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย ทีนี้เราก็กลับมาเป็นทุกข์เองว่าทำไมมันไม่ได้ดั่งใจเรา มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราอยากจะให้มันเป็น เราก็มาเป็นทุกข์ เพราะอะไร เพราะเราอยากจะช่วยเหลือเขา แต่สุดท้ายเขาก็ ไม่คิดที่จะช่วยเหลือตัวเองเลย อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะคะ ความหวังดีของเรา เมื่อเราทำดีมาตลอดหลายๆปี ผลสุดท้ายความปรารถนาดีของเรา มันก็รู้สึกว่าจะสิ้นสุดลง เราก็น่าจะเข้าใจนะคะว่าคนเราเนี่ยเขาเป็นตัวของเขาเอง อย่างพี่ Ladda ก็เป็นตัวของพี่ Ladda อย่างแฟนพี่ Ladda ก็เป็นตัวของเขาเอง เราจะให้เขาทำอะไรที่เขาไม่ชอบ มันก็จะยากนะ ทีนี้เราก็กลับมาเป็นทุกข์ เพื่อนพี่ Ladda คนนี้ล่ะค่ะ เจ้าของสวนนี้นะคะ เขาบอกว่าเมื่อเราได้ทำงานที่เต็มที่แล้ว ทำอะไรให้ถึงที่สุด 100% แล้ว เมื่อเราช่วยเหลือเต็มที่แล้วมันไม่ได้ผล มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร ก็อย่าไปน้อยใจ ก็อย่าไปโศกเศร้าเสียใจเลย เพราะว่าเราได้ทำเต็มที่แล้วเนาะ แต่บางครั้งคนเรานะคะ เราไม่ใช่พระอิฐพระปูน เราเป็นคนธรรมดาสามัญ บางครั้งเราก็อดที่จะท้อแท้เหนื่อยใจไม่ได้เนาะ สำหรับวันนี้พี่ Ladda ก็เอาบรรยากาศสวยๆมาให้ชมนะคะ ใครที่มีความรู้สึกอย่างนี้ ท้อแท้เหนื่อยใจ เหนื่อยกับปัญหาชีวิตต่างๆนานา พี่ Ladda ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะคะ บางครั้งนะคะ การอยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะ เราทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ทำมากหนักเบาเอาสู้ ทำแบบไม่มีใครช่วยเหลือเราเลย บางครั้งมันก็ทำให้เราท้อแท้เหน็ดเหนื่อย อะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดไป เราอย่าไปนึกถึงวันพรุ่งนี้ นึกถึงแต่วันนี้ แต่บางครั้งน่ะมันรู้สึกว่ามันทำยากนะคะ บางครั้งเราก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ เราพยายามจะดูแลทุกคนในครอบครัว ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุดเท่าที่กำลังที่เรามี แต่บางครั้งเราทำมากเกินไป มันทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องถอยหลังลงมาสักก้าวหนึ่งนะคะ ถอยออกมาห่างๆ แล้วก็มาดูว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรดีนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ โอกาสหน้าพี่ Ladda จะมาปรับทุกข์อีกครั้งค่ะ สำหรับวันนี้ขอกราบขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกพลังแรงใจนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ